ได้ไพ่สิบถ้วย ชาวราศีมิถุนนะพิมพ์เลขหกนะได้ไพ่แปดเหรียญช่วงนี้ดีจ้า จะเครียดเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสุขภาพคนในบ้านแต่ช่วงนี้เงินเข้าจ้า มิถุนพิมพ์เลยจ้าเลขหกจ้ารับทรัพย์จ้า อืมอืมดู นะครับ ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีนะไม่งั้นเดี๋ยวเครียดนะเนี่ยมาเลยพูดถึงค่าใช้จ่ายมาเลยเนี่ยดูดิ รายจ่ายเยอะ พอสมควรใครกำลังคิดจะสร้างบ้านแปลงเรือนโยกย้ายงานสำเร็จจ้า แต่การสร้างบ้านแปลงเรือนนั้นถ้าเป็น เงินที่ต้องใช้เยอะๆหรือสร้างอะไรพวกนี้มันจะช้าหน่อยนะ อืมมิถุนนะเรื่องงานเด่นเรื่องงาน งานงานอิสระงานค้างานขายดีจ้าหลังจากแก้ปัญหาแล้วแต่คุณต้องทำงานให้สม่ำเสมอหน่อยโดยเฉพาะคนที่ค้าขายต้องขยันสม่ำเสมอวางแผนการตลาดดีๆเปิดช่องทางจัดจำหน่ายดีๆนะจัดโปรโมชั่นเลยปลายปีนี้มิฉะนั้นแล้วมันจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้ รู้เปล่าคู่แข่งมันเยอะในดวงนี้นะมันบอกไว้แบบนี้นะแต่ถ้าเป็นงานประจำเนี่ยมีดวงปรับเปลี่ยนงานดีขึ้นครับ ชาวราศีมิถุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ยังเปลี่ยนอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยต้นปีหน้าดีมากนักมากกว่านี้นะนะครับเอาพิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นได้เลยนะมิถุนนะนะครับวันที่ดีคือวันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบห้ามีเรื่องเครียดๆคนในบ้านหน่อยหรือเจ้านายนะครับยี่สิบหกก็ยังถือว่าดีอยู่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าระวังสุขภาพของคนในบ้าน นะครับ ยี่สิบหก อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยมันขึ้นเกี่ยวกับบ้านหมดหมดเลยนะบางคนซ่อมบ้านบางคนบ้านมีปัญหานะมีปัญหาเรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่องน้ำทะเลาะคนข้างบ้านบางคนที่บ้านมีคนเจ็บคนคนป่วยก็มี อารมณ์นี้ขึ้นมาเลยมิถุน นะแต่เจ้าชะตาได้ไพ่ดีเจ้าชะตาได้ไพ่ดีอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักและความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องถ้ามีคดีความจะตกลงกันได้จบสิ้นแต่ยืดเยื้อถ้าเป็นเรื่องเงิน นะถ้ามีคดีความจะตกลงกันได้ นะครับถ้าคุณเป็นฝ่ายผิด คุณจะเสียเปรียบหน่อย แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูก อาจจะต้อง ยอม อืมยอม ถ้าบางทีถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินบางทีเราเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช้เราทั้งหมด หรือทยอยประมาณนี้ นะครับการงานยังถือว่าดีอยู่ ต่อให้เปลี่ยนงานตกงานก็มีโอกาสจะได้งานหรือมีคนช่วยเหลือเรื่องงานนะครับ พิมพ์ว่าดียิ่งขึ้นครับชาวราศีมิถุนนะ มิถุนจ้าพิมพ์เลย เสริมดวงชะตา เกณฑ์ชะตาช่วงนี้นะครับควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินหน่อยเพราะเกณฑ์ของคุณมีโอกาสปวดหัวปวดท้องบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องท้องน้อยเนี่ยนะ วันที่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเรื่องการขัดแย้งแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพของคนในบ้านเป็นพิเศษคือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี มิถุนเนี่ย สีเหลือง เขียวมะนาวเป็นสีเสริมดวง นะครับเขียวมะนาวมีเกณฑ์เดินทางนะครับแต่ว่าระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจด้วยถ้าเดินทาง แล้วก็ขา เออทำไมขึ้นขามาขาเป็นอะไรไหม มิถุน ปวดขาปวดหัวอืม นะ อ่ะบินค่าใช้จ่ายก็เยอะอยู่แต่จ่ายได้ไหมจ่ายได้ ถ้ามีแฟนอยู่แล้วแฟนเก่าแฟนใหม่ก็อยู่กันไป มิถุนนะอยู่กันไปอดทนกันไป ดูแลสุขภาพกันไป นะ ถ้าโสดอะไพ่มันบอกว่าโสด โสดดีช่วงนี้นะ บางคนมีแฟนยังอยากโสดเลยอืมอารมณ์นั้นแหละ แล้วแต่อารมณ์คุณจะสวิงไปแบบไหนนะ นะครับ อ้าวเรียบร้อยได้ไพ่ดาบได้ไพ่น้ำ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟ ได้ธาตุลมก็ขอให้สุขภาพดีขึ้นนะถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ไพ่มันบอกถึงสัปดาห์นี้คุณจะอืดๆเอื่อยๆหน่อยนะเอากระตือรือร้นหน่อยก็แล้วกันงานจะได้ดีขึ้นมันเรียบๆหน่อยบางทีเราอาจจะต้องใช้เวลาของเราเนี่ยไปทุ่มเทให้กับคนอื่น เพื่อช่วยเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนอื่น นะให้ส่งกำลังใจให้พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้น นะครับ เลขหน้าไพ่เป็นเลขหก สอง หก สอง สาม แปด